ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปวันนี้ผมมีเรื่องจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม ROV ราคาถูกๆ หรือสนใจขาย ไอ ดี เกม ROV ผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด บริการดีและประกันว่าไม่โกงไม่เกรียนซื้อขายรหัสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุยอยู่ผม SOGER ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสาระไอเทมไร้สาระ หรือไอเทมที่ออกแล้วไม่คุ้ม ตามคำขอของน้องๆในช่องนั่นเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้องๆในช่องหลายคนขอมาเยอะมากนะครับ ก็สำหรับไอเทมไร้สาระที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้จะมีไอเทมอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มจากหมวดหมู่ของไอเทมโจมตีก่อนเลยละกันนะครับสำหรับหมวดหมู่ไอเทมโจมตีผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เป็นไอเทมอย่างอูเรียวแบนนั่นเองครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดาบม่วงไร้สาระครับ ไอเทมชิ้นนี้มีมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนตอนนี้ซีซั่นสิบสี่ แล้วยังไม่มีคนออกเลยครับ ผู้เล่นใหม่บางคนไม่เคยรู้เลยครับว่ามีไอเทมชิ้นนี้อยู่ หรือผู้เล่นเก่าบางคนก็อาจจะลืมไปแล้วครับว่ามีไอเทมชิ้นนี้อยู่เหมือนกัน มันเป็นไอเทมที่น่าสงสารมากนะครับสำหรับเหตุผลที่คนไม่ออกไอเทมชิ้นนี้นะครับ เพราะมันเป็นไอเทมครึ่งๆกลางๆนั่นเองครับ มันจะเป็นไอเทมโจมตีสุดเลยมันก็ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นไอเทมป้องกันสุดก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ ไอเทมชิ้นนี้ stat ของมันก็คือ พลังโจมตีบวกหนึ่งร้อย พลังชีวิตบวกหกร้อย สกิลติดตัวครับ เมื่อพลังชีวิตของเราต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับโล่ต้านทานเวทขึ้นมานั่นเองครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะเป็นไอเทมโจมตีแบบสุดเลยก็ไม่ใช่ครับ จะเป็นไอเทมป้องกันแบบสุดเลยก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ ราคาของมันอยู่ที่ สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับราคา สองพันยี่สิบ ครับ เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับไอเทมโจมตีชิ้นอื่นครับ ราคาเท่ากันอย่าง Broken Spear หรือไม่ก็เพิ่มราคานิดหน่อยก็ออกเป็นธนูดูดเลือดใหญ่ได้ หรือแม้แต่เพิ่มเงินก็เป็นเฟเนียทูธหรือออกไอเทมที่ราคาต่ำกว่าอย่างโอมนิอาร์มครับ หรือแม้แต่ไอเทมอย่างมูรามาสะที่ราคาเท่ากัน แน่นอนครับ เมื่อเราไปเทียบกับ stat ของไอเทมโจมตีพวกนี้ มันก็เลยไม่คุ้มในการออกครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าต้องการกันเวท ถ้าเราต้องการกันเวทนะครับ ทำไมเราไม่ออกไอเทมอย่างพวก Material of Toy ไอเทมอย่างไกอาแทนครับ มันดีกว่าเยอะครับ และก็เหตุผลที่สำคัญที่สุดทำให้ไอเทมชิ้นนี้ไม่ได้รับความนิยมในการออกก็เพราะว่ามันมีไอเทมอย่างเฮอร์คิวลิสหรือว่าไอเทมหมัดอยู่นั่นเองครับ ไอเทมชิ้นนี้ stat มันคล้ายกับไอเทมชิ้นก่อนหน้าเลยนะครับ แต่ว่าไอเทมอย่างเฮอร์คิวลิสครับ มันได้พลังโจมตีมา แล้วมันได้เกราะด้วยนะครับ นอกจากนี้ passive ของเฮอร์คิวลิสมันดีกว่าครับ passive ของเฮอร์คิวลิสได้ทั้งเกราะและก็ได้ดูดเลือดด้วยครับ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากครับ มันก็เลยทำให้ไอเทมอย่างอูเรียวแบนครับ กลายเป็นไอเทมที่ไร้สาระที่สุดในไอเทมของหมวดหมู่ไอเทมโจมตีนั่นเองครับ การันตีความไร้สาระได้จากการแข่งขัน Pro League ครับ ไม่มีผู้เล่น pro player คนไหนออกไอเทมชิ้นนี้เลย ต่อมาจะเป็นไอเทมในหมวดหมู่ของไอเทมเวทมนต์นั่นเองครับสำหรับหมวดหมู่ไอเทมเวทมนต์ก็แน่นอนครับจะเป็นชิ้นไหนไปไม่ได้นอกจากไอเทมชิ้นนี้ชิ้นเดียวเท่านั้นครับไอเทมอย่าง สร้อยไร้สาระครับหรือเรียกง่ายๆว่าสร้อยม่วงนั่นเองสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับแต่ก่อนก็ไม่มีคนออกอยู่แล้วตอนนี้โดน nerf ลงไปอีกครับ stack ที่มันจะได้ก็คือพลังเวทบวกหนึ่งร้อยหกสิบลด cooldown บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู mana นะครับบวก ยี่สิบห้า หน่วยต่อ ห้า วินาที skill ติดตัวครับฟื้นฟู mana หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ไอเทมชิ้นนี้แต่ก่อนมีเจาะเวทครับแต่ตอนนี้เขาเอาเจาะเวทออกไปแล้วคนที่เคยเล่น mage มาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับมันเป็นไอเทมที่ไม่คุ้มถ้า mage ตัวไหนออกก็รู้ได้ทันทีครับว่าเป็นคนที่เล่นไม่เป็นครับทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้นเพราะว่าสังเกตจากราคาเลยครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดูราคาเท่ากันอย่างไอเทมนี่ครับ Evil Secret ครับได้ทั้งเจาะเวทพลังเวทลด cooldown พลังชีวิตราคาเท่ากันแต่ผลมันต่างกันเยอะมากๆและนอกจากนี้เปรียบเทียบกับ Staff of Nu ครับราคาห่างกันแค่ไม่ถึงร้อยแต่ว่าผลที่ได้คือพลังเวทลด cooldown เจาะเวท หรือจะเอาไปเปรียบเทียบกับไอเทมอย่างพวก Orb of Magi Boomstick Diadem ไอเทมมันไม่คุ้มนะครับเมื่อเทียบกับ stack ที่เหลือเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีคนออกมันครับเป็นหนึ่งในไอเทมที่น่าสงสารมากนั่นเองครับการันตีความไร้สาระได้จากการแข่งขัน Pro League ครับไม่มีผู้เล่น pro player คนไหนออกไอเทมชิ้นนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นไอเทมในหมวดหมู่ของไอเทมเกราะนั่นเองครับเริ่มจากไอเทมไร้สาระที่สุดในหมวดหมู่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับจะเป็นไอเทมชิ้นไหนไปไม่ได้นอกจากไอเทมชิ้นนี้ครับ Amulet of Longevity ครับหรือสร้อยเขียวที่ไร้สาระที่สุดในเกมครับไอเทมชิ้นนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ไม่ทำความเข้าใจกับไอเทมเลยจะไม่รู้ครับ เริ่มจาก stack ของมันก่อนเลยครับ stack ของมันได้พลังชีวิตมา หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนจะดีและก็ได้ฟื้นฟูพลังชีวิตครับห้าสิบหน่วยต่อห้าวินาทีและก็ skill ติดตัวที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้ครับ skill ติดตัวของมันก็คือเมื่อไม่ได้ต่อสู้จะฟื้นฟูพลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์ และ mana หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวินาที โดยรวมแล้วไอเทมชิ้นนี้ถ้าใครไม่ทำความเข้าใจจะไม่รู้นะครับว่ามันแย่ขนาดไหน ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับเริ่มจาก passive ของมันก่อนเลย passive ของมันครับอยากให้ลองอ่านดีๆครับเมื่อไม่ได้ต่อสู้ครับถึงจะฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana แสดงว่าจังหวะ teamfight มันไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana ได้เพราะฉะนั้นตัดตรงส่วนนี้ออกไปเลยครับในจังหวะการบวกใน teamfight สรุปแล้วไอเทมชิ้นนี้ passive ของมันในจังหวะ teamfight ตัดทิ้งไปได้เลยครับมันจะเหลือแค่พลังชีวิต หนึ่งพันแปดร้อย และฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วยต่อ ห้า วินาที ลองคิดดูแบบเล่นๆนะครับถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามโจมตีเราหรือใช้ skill ใส่เราในจังหวะ teamfight ที่เรามีไอเทมชิ้นนี้อยู่ไอเทมชิ้นนี้บวกพลังชีวิตแค่ หนึ่งพันแแปดร้อย การโจมตีแค่ carry ฝั่งตรงข้าม หนึ่ง นัดครับ มันก็เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ไปแล้ว และนอกจากนี้ไอเทมชิ้นนี้ไม่ได้ให้เกราะเลย เพราะฉะนั้นมันจะเข้าเนื้อเราเน้นๆเลยครับ ถ้าเราต้องการไอเทมป้องกันการโจมตีกายภาพ ผมแนะนำเป็น Shield of the Lost ครับ นี่คือไอเทมกันกายภาพที่มี stack ถึกที่สุดในเกมแล้ว เกราะ สามร้อยหกสิบ พลังชีวิต หนึ่งพันสองร้อย และยังมีเอฟเฟกต์ในการ slow ความเร็วการโจมตีด้วยครับ แต่ถ้าเราต้องการไอเทมกันเวทแบบหนักๆ ผมแนะนำเป็นไอเทมอย่าง Medallion of Toil เลยครับ เราสามารถเลือกออกไอเทมสองชิ้นนี้ได้โดยที่ไม่ต้องออกไอเทมอย่างสร้อยเขียวไร้สาระนี้นะครับ การันตีความไร้สาระได้จากการแข่งขัน Pro League ครับ ไม่มีผู้เล่น pro player คนไหนออกไอเทมชิ้นนี้เลย ก็สำหรับไอเทมไร้สาระที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ชิ้นนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูการแข่งขัน Pro League หรือเล่นเกม ROV มานาน ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับไอเทม สาม ชิ้นก่อนหน้าที่ผมพูดไปแน่นอนครับ ต่อมาอาจจะมีหลายคนนะครับที่สงสัยอยู่ว่ามันอาจจะมีไอเทมชิ้นอื่นอยู่หรือเปล่าที่น้องๆในช่องถามมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอเทมอย่าง The Beat นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้มันไม่ใช่ไอเทมไร้สาระนะครับ มันยังเป็นไอเทมที่สามารถใช้งานได้จริง แต่มันไม่ใช่ไอเทมหลักครับ งงไหม มันเป็นไอเทมสำรองในการเปลี่ยนใช้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิธีการใช้มันให้ดูครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ยกตัวอย่างตำแหน่ง Assassin ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอลองออกไอเทมพื้นฐานของด้วงก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีวิธีเปลี่ยนไอเทมในการใช้ไอเทมอย่าง The Beat อยู่นะครับ สำหรับวิธีการใช้ไอเทมอย่าง The Beat นะครับ มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่เกมมันยาว จบเกมไม่ได้สักที แล้วในจังหวะ teamfight พวก carry พวก Assassin พวก fighter ตายนั่นเองครับ ในจังหวะแบบนั้นเราจะทำการขายไอเทมอย่างก่อเกิดทิ้ง เพื่อเปลี่ยนเป็นเคียวแบบฉับพลันใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะออกมาจาก teamfight ในจังหวะที่เราออกมาจาก teamfight นั่นแหละครับ คือโอกาสที่เราจะสามารถใช้ไอเทมอย่าง The Beat ได้ เราจะทำการขายเคียวทิ้งครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นไอเทมอย่าง The Beat ครับ เพื่อทำการดูดเลือดจาก creep ในเลน หรือ creep จากในป่านั่นเองครับ เพื่อทำให้พลังชีวิตของเรากลับมาเต็มอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะทำการขายไอเทมอย่าง The Beat ทิ้ง ปรับเปลี่ยนมาเป็นเคียวเหมือนเดิมครับ ในการทำแบบนี้จะทำให้เราสามารถกลับเข้าไป teamfight ใหม่ได้ หรือมีเวลาในการเก็บ object ใหญ่ๆ อย่างพวก Dark พวกมังกรต่อได้นั่นเองครับ นี่คือวิธีการใช้ไอเทม The Beat แบบพื้นฐานนะครับ มันก็เลยเป็นไอเทมที่ไม่ไร้สาระนะครับ ยังเป็นไอเทมที่สามารถใช้งานได้จริงครับสำหรับไอเทมอย่าง The Beat นอกจากไอเทมอย่าง The Beat แล้วก็ยังมีหลายคนครับที่สงสัยเกี่ยวกับอีกสองไอเทมในหมวดหมู่ของไอเทมป้องกัน ไอเทมอย่าง Rock Shield ครับ แล้วก็ไอเทมอย่าง Odin Will นั่นเองใช่ไหมครับ ไอเทมสองชิ้นนี้ยังไม่จัดว่าเป็นไอเทมไร้สาระนะครับ ยังเป็นไอเทมที่สามารถใช้งานได้จริง ยกตัวอย่างเช่นไอเทมอย่าง Rock Shield ครับ บางคนอ่านแค่ stat ของมันครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นไอเทมที่ไม่คุ้ม แต่มันยังเป็นไอเทมที่สามารถใช้งานได้ครับ stat ของมันก็คือเกราะบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังชีวิตบวก หนึ่งพัน ต้านทานเวทบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ แต่ที่มันสามารถใช้งานได้ก็คือผลของ passive ของมันนั่นเองครับ หลังจากเรากดใช้นะครับ เราโดนโจมตี เราจะได้รับโล่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เอฟเฟกต์นี้ยังสามารถใช้งานได้จริงครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ผมแนะนำให้ออกประมาณชิ้นที่ สี่ ที่ ห้า หรือไม่ก็ที่ หก ไปเลยนะครับ เหตุผลก็อยู่ที่ passive ในการสร้างโล่ของมันนั่นแหละครับ มันจะได้รับโล่เท่ากับความเสียหายที่เราได้รับคูณด้วย สามสิบ และบวกกับพลังชีวิตสูงสุด คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันจะเอาความเสียหายที่เราได้รับ บวกกับพลังชีวิตสูงสุดของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราควรออกไอเทมชิ้นนี้ประมาณชิ้นที่ สี่ เป็นต้นไปครับ เราต้องมีไอเทมบวกพลังชีวิตก่อนครับ แล้วเราค่อยมาออกไอเทมอย่างล็อกชิล ต่อมาก็จะเป็นไอเทมอย่างโอดินวิวใช่ไหมครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับ stat มันค่อนข้างจะดีมากนะครับเกราะบวก สองร้อย พลังชีวิตบวก หนึ่งพันสองร้อย ไม่ได้แย่เลยนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ไม่ค่อยมีคนออกก็จริง แต่มันยังสามารถใช้ได้กับฮีโร่บางตัวครับ การแข่งขันบางเกมเขาก็ยังออกอยู่นะครับ stat มันก็ไม่ได้แย่ครับ passive ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น passive ของมันครับ เมื่อโดนโจมตีจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ พร้อมกับโจมตีแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ห้า ครั้งใช่ไหมครับ passive นี้ยังสามารถใช้งานได้จริงครับ ถึงมันจะเหมาะกับฮีโร่บางตัวแค่นั้น แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้ในอนาคตอาจจะต้อง buff ขึ้นมาครับ เพื่อทำให้มันติด meta ในการออกไอเทมป้องกันนั่นเองครับ แต่ถ้าถามว่ามีไอเทมชิ้นไหนไหมในอนาคตที่อาจจะเป็นไอเทมไร้สาระ ย้ำนะครับ อาจจะเป็นไอเทมไร้สาระ ก็จะเป็นไอเทมอย่าง Frost Guard นั่นเองครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า patch ล่าสุดมันได้รับการ buff มาครับ มันก็เลยยังเป็นไอเทมที่สามารถใช้งานได้จริงอยู่ครับ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้รับความนิยมในการออกแค่นั้นนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่ครับ แต่อนาคตก็อาจจะไม่แน่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำไอเทมไร้สาระตามคำขอของน้องๆในช่องนะครับ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทำไมน้องๆในช่องถึงอยากรู้ว่าไอเทมชิ้นไหนมันไร้สาระนะครับ หลักๆก็อย่างที่บอกไปครับ มีแค่ สาม ชิ้นครับ และก็คลิปนี้มันไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ทุกไอเทมผมมีเหตุผลให้ฟัง และก็ไอเทมชิ้นไหนยังสามารถใช้งานได้ ผมก็ได้แนะนำแนวทางการใช้ รวมถึงวิธีการใช้ไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นไอเทมบางชิ้นอาจจะเข้าข่ายไร้สาระ แต่ไม่ใช่นะครับ มันยังสามารถใช้งานได้จริง มันก็มีแค่ไอเทมสามชิ้นนั่นแหละที่มันไร้สาระที่เหลือมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะไม่มีดราม่าและก็คอมเมนต์ไร้สาระเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่น้องๆเห็นครับ คลิปนี้พี่อธิบายโดยใช้เหตุผลทุกอย่าง และก็ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปผมผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ